ยักษ์เป็น헐ไม่ยอมนี่จะเสกให้พี่มารักเต้นหนูจะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักต่อมนูจบินไม่ไหวนูไม่มีมนุษย์เสร็จนูมีก็แค่หัวใจสวัสดีค่ะขอเสียงกรี๊ดกับพักอินฟินน์ในรอบอันยองสวัสดีค่ะเด็กเนเน่ ตื่นเต้นไหมครับได้มาเจอแฟนๆชาวไทยครั้งแรกแบบนี้อ๋เ일단은제가태국에온것도 <Yeah. S 2> 처음이고요그래서태국분들은어떤기운을갖ั계시는지오늘한번알아가보려고합니다นช่คไปการมาเมืองไทยครั้ืงแรกของดิฉันด้วยนะคะแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแฟนแฟนเทยเนี่ยมีพลังงานแบบไหนกัน เนี่많은많은응원과많은같이즐기는걸부탁드립니다อย่างไก็ขอฝากกำลังใจแล้วก็ขอให้สนุกสนานร่วมกันให้เต็มที่นะคะเอาปรมือไหนเลยอึนบินชีคือจริงๆแล้วเราได้เห็นผลงานการแสดงของผู้หญิงคนนี้มาหลายเรื่องมากๆเลยนะครับแต่วันเนี้ยพอได้ยินอึนบินร้องเพลงเมื่อกี้ โอ้โหประทับใจมากคือร้องเพราะใช่ไม่ใช่ <c oughs> จริงเหรอคะเอาจรแล้วเป็นคนที่ฝึกภาษาไทยได้ดีมากๆเลยนะครับวันนี้เ่อทีจะร้องเพลงนีตั้งใจท่องมาเพิ่อวันนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ <c oughs> <c oughs> งั้นขอถามหน่อยครับว่าเพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงอะไรแล้วทำไมถึงเลือกเพลงนั้นมาร้องให้กับแฟนๆได้ฟังในวันนี้ครับ 네, 오늘 조금 차분하게 한번 또 시작을 해 보는 것도 좋을 것 같아서 선곡을 해 봤는데요. 아 네, 그런데 이 노래는 어, 제가 팬분들을 향해 오랫동안 간직했던 마음을 어, 이제서야 뒤늦게라도 고백하는 곡입니다. ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยก็จะประมาณว่าความรักที่มีให้กับแฟนๆที่เก็บไว้มาโดยตลอดเนี่ยถึงเวลาที่จะสารภาพให้กับทุกคนแล้ว <laughs> อึมบินหลักเป็นๆชาวไทยนะคะขอ <laughs> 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 <kh> บคุณค่ะคือคือจริงๆคือจริงๆคืออยากจะบอกว่าสำหรับ ศิลปินที่มีแฟนมีติ้งครั้งแรกแล้วสามารถร่ายภาษาไทยตั้งแต่เริ่มงานจถิงตอนนี้ได้คือเก่งมากจริงๆนะครับจริงแล้วค่ะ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 คือเก่งมากจริงๆเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะสนุกไปพร้อมกับผู้หญิงคนนี้แล้วใครอยากสนุกไปพร้อมกับวันนี้ขอเสียงหน่อยว่า แฟนๆพร้อมแล้วอึนบินชีพร้อมไหมครับค่ะค่ะ <laughs> ค่ะ,คะงั้นอึนบินครับนั่งก่อนได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับโอ้โหสวยไหมครับคืออึนบินชีนนชทุกคนเฝ้ารอการได้เจอ,อตัวจริงแบบนี้มานานมากแล้ว ทุกคนรู้สึกดีใจมากมที่ได้มาเจออินบินในวันนี้นะคะรับ네정말어제가태국에도꼭와보고싶었는데그첫여정을이렇게또저를좋아해주시는분들과함께할수있어서정말너무너무좋습니다지ว손ตัวก็อยากจะมาเมืองไทยมานานแล้วนะคะ<ม>แต่ว่าได้มาเดินทางมาเมืองไทยที่อยากจะมาอยู่แล้วเนี่ยด้วยการเจอกับทุกๆคนที่ให้ความรักที่ให้กำลังใจฉันโดยตลอดเนี่ยก็เลยยิ่งมีความหมายเข้าไปอีกค่ะงั้น พูดถึงทีมงานของแฟนมิ팅ในวันนี้ดีกว่าวันนี้แฟนมิ팅ของเราชื่อว่าอึนบินโนดบินคันทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้เพราะอะไรครับบินคันน์นเป็นภาษาเกาหลีซึ่งแปลว่าช่องว่าง แต่ว่าคําว่าพินจริงๆมันแปลว่าว่างก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นภาษาจีนอีกคํานึงเนี่ยแปลว่าพักอื่นบินคําเดียวกันพินบินในที่นี้เนี่ยคือบินที่แปลว่าแสงสว่างเพราะฉะนั้นมันก็คือพื้นที่แห่งแสงสว่างก็ได้สองความหมายค่ะว้าวเนี่ย그래서แฟนๆคน들과함께하는ส่อง간에서 함께저희의만남으으로로빈칸을채워보고싶다라는마음ก็เลยอยากจะให้เป็นความหมายที่ว่าเป็นการพบปะการระหว่างอึนบินและทุกคนที่รักอึนบินในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสว่างสวยแบบนี้เพื่อจะเติมเต็มในช่องว่างที่ขาดหายอยู่วันนี้ช่องว่างนั้นจะถูกแฟนๆชาวไทยเติมเต็มให้ล้นไปเลยเด็กค่ะกูเกีย ต้องนะคะสัญญานะคะสัญญาไหมครับชูนิ้วก้อยขึ้นมาหน่อยนี่ทุกคนสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นอุ้มฉี่วันนี้ครับความพิเศษของแฟนมีทติ้งที่แบบทุกคนที่เฝ้ารอแล้วก็มาอยู่ตรงนี้จะได้สัมผัสกันคืออะไรครับบอกได้ไหมครับเน่โม제가팬미팅만을위해서제캐릭터들의특별영상을제작한것도있고요어또 อเอ여러분들을위해서เทคกุ๊กแฟนๆบริวารท็อตเรียมถ่ายทําคลิปย่างๆยึ่เป็นร์ยี่เร,รียร์ยี่เคยแสดงในผลงรนที่เรียร์ยี่เรียรายี่ารียร์ยี่เรนม่เรียร์ยี่เรียรย่เรียอ์ี่เรียร์ยี่เรี้ะะร์ี่เร,รียรศษพ่เรียร้กับแรนร์ย่ายน,น,นียรี่เ้ียร์ยี่เรีรยี่เรียี่เรวยนนี่พรมยนนร์ยนะเรียร่เรื่องที่นราประทับใรมาก อย่าเสียเวลาครับเรามาเริ่มการเอเชียทัวร์ของผู้หญิงคนนี้พร้อมๆกันดีกว่านะครับกับอินบินนตบินคันช่วงแรกวันนี้คือการเขียนโปรไฟล์ <Yeah. S 1> โปรไฟล์ของวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อพัคอินบินที่ไม่ใช่ในรูปแบบของนักแสดงนะครับแต่ว่าเราจะเจาะลึกมากไปกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานไม่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ว่าจะเป็นวันไหน แต่เราจะพูดถึงวันนี้และตอนนี้เท่านั้นนะครับเอาละ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วเรามาเจาะลึกกันดีกว่า,ว,าว้าวเนมพักอึนบิน,กน,บนเกิดวันที่4เดือน91992นะครับค,ความสูงน้อยกว่า2เมตรเล็กน้อยเดค่ะ ก็คือสุดสียดายที่ขาดไปนิดนึงค่ะใช่ใต้ที่นี่ใกล้กันถ้าหากว่าใกล้สองเมตรก็คงจะดีแต่ว่าน่าเสียดายจังเลยค่ะเอ่อแต่ใช้คำนี้ก็เหมือนสองเมตรแล้วนะครับเพราะมีคำว่าสองเมตรอยู่ในนี้ด้วยถึงมันจะน้อยกว่าไม่ถึงก็ตามไม่เป็นไรค่ะค่ะไม่สีเรียดไม่สีเรียดไม่สีเรียสนะครับเกิดเดือนกันยายน แสดงว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสดใสมากๆเลยอ๋อค่อยเฮ่อสดใสค่ะงั้นเรามาทำคำถามข้อแรกกันดีกว่านะครับคำถามข้อแรกครับสิ่งแรกที่ทำวันนี้เมื่อตื่นมาตอนเช้าคือวันนี้อาหา 망고밥을 먹었습니다. 다한 케이어 맘모은 브렉퍼스트 카. 와, 너무 너무 맛있어요. 맛있어요. 아, 너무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  어요 아, 너무 맛 맛있어요. 아, 너 맛있어요. 아, 너무 맛있어요. 아, 너무 맛있어요. 아, 너무 요 아, 너무 맛있어요. ไมคมค์ a าไม่่ย니까밥으로먹어도될같아요ก็อร่อยอยู่นะครทานเป็นข้าวแทนได้อยู่ครัเรียบร้อยนะฮะกินแทนข้าวเช้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับรสชาติเป็นยังไงครับถูกปากไครับอะงมากเลยค่ะตรงรสนิยมเอ็มบิเลยค่ะอ็ินชอันนี้ครั้งแรกเลยที่ได้กินหรือว่าอยู่ที่เกาหลีก็ได้กินมาก่อนแล้วค่ะทอบ first first yeah and you love it บล็อบบี้ล็อบบี้ thank you คำถามข้อที่สองดีกว่าครับถ้าเกิดอยากให้แสดงความรู้สึกของวันนี้ด้วยคำคำเดียวเดฟวันนี้มาเจอแฟนๆเจอบรรยากาศแฟนมีตติ้งคำเดียวเลยคือคำว่าดีความสุขค่ะ맞나요맞아요맞아요행복합니다아미카스มีความ เดี๋ยวนะมีความสุขได้ไหมอ่ันนี้ได้หมดแหลอ๋อได้เด็โอ้อ๋อด็มีความสุขถ้าเกิดเป็นคำไทยก็จะเป็นสามคำแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาเกาหลีก็อาจจะเป็นคำเดียวเด็กสุขสุขสุขเด่สุขงั้นผมถามใหม่แล้วตอบใหม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะให้คำคำเดียวสำหรับวันนี้คือคำว่าสุขเ <laughs> <laughs> ดชเ <laughs> <laughs> คล็ดลับความสวยของวันนี้คือ <laughs> ออเ <laughs> คล็ดลับความสวยของวันนี้คืออมบิสวยไหมคะ <laughs> อินบินน่ารักมากค่ะเออพิเกอร์ตักเขียวกูเนเน่เคล็ดลับเคล็ดลับไม่มีค่ะจริงหรอเออไม่ค่ะเออถ้าเกิดเป็นเป็นคนไทยก็จะแบบนอนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆและอืนบินล่ะครับ แช아닌것같고요คงจะไมทั้ง3นั้นแหะค่ะ다만이제오늘제가팬분들을처음만나는자리이다보니까훨씬마음이더어가벼웠던것같긴해요네아자เป็นเพราะว่าวันนี้เป็นการเจอกับแฟนๆครั้งแรกของมินบินเพราะฉะนั้นอาจจะทําให้ใจโล่งกว่าปกติมั้งคะก็เลยแบบปริงปรังเฟรชออกมาเลยทำให้ดูสวยกว่าทุกวัน ขอบคุณมังมังเลยค่ะอืนบินชีนี่คือประทับใจเรื่องภาษาไทยของจริงนะเนี่ยอ๋อคอ้นี่โอ้คือคือใช้ทุกคำใช้ทุกประโยคเหมือนแบบใช้อยู่ทุกวันเลยนะครับโอ้เ심히ยัมายอนมากจรีงนมากอรียนนัาอ้เนมากเลยโอดียวกมานนาลอนนมาีนมาเลียลงที่อยากให้ตอบนะครับ เพลงที่อยากฟังด้วยกันกับแฟนๆในวันนี้คือเพลงอืม제가마지막엔딩곡으로또여기태국에서만부를노래를준비했습니다어즐겁게들어주셨으면좋겠어요ขออบไว้เพราะว่ามีเพลงที่จะร้องตอนท้ายสุดของรายการในวันนี้นะคะซึ่ง<ว>ซึ่งเป็นเพลงที่ร้องที่นี่ที่เดียวให้กับแฟนๆเมืองไทยได้ชมกันที่เดียวเท่านั้นค่ะโอ้งั้นค่อนอีเดียวแปะไว้ก่อน แล้วเพลงที่เดินทางมาจากโรงแรมถึงที่นี่ได้ฟังเพลงอะไรมาครับฮึวันนี้ได้ยินเพลงที่ฟังมีแต่เพลงคุณบินเองค่ะขอโทษค่ะไม่ก็คือฟังซ้อมมาตลอดซ้อมมาตลอดซ้อมมาตลอดเดโอเคงั้นเราข้ามเนาะโอเคข้ามข้ามสิ่งที่อยาก เขียนลงในอึนบินโนตในวันนี้คือช้ำชิมันเนาะสักครู่นะคะเดี๋ยวเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะเพราะเพราะเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะถูกไหมครเพราะแฟนๆเดี๋ยวก ภาษาเกาหลีค to ือเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนเหรอเดเขาพูดภาษาไทยค่ะออเดเดสิ่งท uh, so uh, ี่อยากเขียนลงไปในโปรไฟล์วันนี้คือดสโกุนกุทกุ여러분들덕분입니다เพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะอ๋อก็เลยอยากจะเขียนลงไปในวันนี้เด้อายกิซูิตูเข้าใจไหมครับ เข้าใจอยู่แล้วเดยนแฟนๆน่ารักทุกคนพูดอะไรเข้าใจหมดเลยนะครับอันนี้เพขาะว่าเมื่อวานถามว่าุรู้สึกยังไงใช่คก็ตอบไปว่าเพราะมีความสุขใช่ไหมครับท็อปั้นต้องเขียนในโน้ตว่ามีความสุขเพราะแฟนๆชาวไทยทุกคนค่ะ